มาชมบรรยากาศ สดๆตอนนี้กันนะคะ จะพาไปดูแมวน้ำค่ะ ตอนนี้เราอยู่ทางเหนือของประเทศเดนมาร์กนะคะ อันนี้ทะเลติดถนนเลยนะคะเพื่อนๆ เขามีแมวน้ำมาเล่นน้ำทุกวันเลยค่ะ เขาไม่กลัวคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหา ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้น้ำทะเลขึ้นมาเยอะมาก อากาศก็ประมาณ 6 องศานะคะวันนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ เขาชอบมาเล่นน้ำแถวนี้ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันค่ะ เราเลี้ยวเข้าไปทางนี้นะคะ มีคนมาเดินเยอะเลย สกูปเคียงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคน มันอีกไปดูแมวน้ำเร็ว ไปดูแมวน้ำกัน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะเจอแมวน้ำกันไหม
Er der fugle?
โม
Ja.
ดูอากาศวันนี้นะคะ
Nej.
Er det ikke kommer om nat อะไรวะ
Der er bare ikke den er her.
หอยเปลือกหอยเยอะ
Der er bare ligger op på stranden her, eller?
บรรยากาศ
Mange muslinger.
ไหน อืม Passer på, ikke?